5 4 3 2อันนี้ใครยิง
ไม่ใช่
Scav
มันอยู่ในห้อง BOSS พี่ไปเลยไปเลยเข้าห้องยาวไปเลยพี่
ตรงไหนห้องวัดนี่เหรอ
เข้าทางเข้าเนี่ยห้อง BOSS ห้องนี้ครับพี่ทะลุประตูไปแล้วมองขวาพี่มันจะเป็นห้องเล็กๆเดี๋ยวพี่ไปทางนี้เดี๋ยวผมอ้อมทางนี้เดี๋ยวผมตีข้างหลังให้
แมนผมจะเปิดนะเล็งไว้นะ
เดี๋ยวแป๊บโอเค
อยู่ห้องขวาพี่
โอเค
อุ้ย พี่แมนระวัง
ระวังอยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เจ็บ
ตัวพี่
เห็นตัวเดียวเห็นแค่ตัวเดียว
น่าจะตัวหนึ่ง
มันก็เจ็บเหมือนกันว่ะ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
หลบไว้พี่หลบไว้ ผมป่าอยู่ พี่แมนเล็งประตูนี้ให้หน่อย
มันเจ็บเจ็บรอบสอง
ผมก็เจ็บแป๊บนึงนะ
วิ่งเข้าไปละ โอเค
หมด
หมดนะอ้าว
หมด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 
โอเคโอเคโอเคพี่เติมแม็กก่อน
อ่า
เดี๋ยวนะในห้องนี้
ได้เวลาแซ่บ
ระวังนะ พี่แมนหลบใส่ยา
อย่าเก็บนะพี่หมวกผมดูเวลาเก็บอะไรดูโลโก้ก่อนนะพี่ อันนี้พี่แมนใช่ปะ
พี่แมน
นี่พี่แมนเอานี่ไปหนึ่งใบ
คีย์การ์ด เฮ้ย
พี่จ๊อบเอานี่ไปหนึ่งใบ
อะไร ออกการ์ด
อ่าฮะอ่าฮะ มีคนเดินมาแต่คิดว่าน่าจะเป็นสัก ผมใส่ห้อง เที่ยมันเปิดแล้วด้วยแต่นี้
เปิดแล้วห้องนั้นนะ
หยิบ หยิบแล้วดิ
แจ๊บเหรอ
ทำไมไม่เหมือนลูกซองบอดเลยวะ PMC วะ นี่เกิด มันไม่มีคนวีเหรอวะ
ยังมีเหรอ ว้าว
ไม่รู้
มีนะ
ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินห้องข้างหน้า
ได้ยินได้ยินได้ยิน
พี่ไดีนห้องนี้อ่ะพี่ไดีนห้องนี้อ่ะ
ห้องไหนวะ ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่
ใจเย็นนะ
ได้ยินพี่
ผมเดาว่า
แม่
มีเสียงสลับปืนข้างพี่ ในห้องนี่แหละ
แป๊บนะอาพี่เซฟหัวก่อนมันยิงหัว ระเบิดโอเค
โอ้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  ตายตายโอ้กูเจ็บหนักมาก
มันล้มไหมอ่ะมันล้มมันล้ม
ล้มล้มล้ม
ไม่รู้พี่แต่ผมเจ็บหนักมาก
ระวัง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 
พี่เน็ตพี่เน็ต พี่อะไรวะเน็ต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  กันให้ ยิงมา มีคนยิงมาเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่มีเนตผมลูกนึงอะลูกแรกอะเนตผมมันเลยดันออกมาไง
เต็มเต็มเลยแบบ
มันล้มเหรอล้มไม่เฉยใช่ไหม
ล้มล้มล้ม
แสดงว่ามีเพื่อน
ลงแปลว่ามีเพื่อนพี่เงียบๆฟังเสียงไปก่อนก็ได้ครับ
เออ โอเคโอเค
โอ้โห ทำไมกูเจ็บได้ขนาดนี้วะ ไม่ใช่ปืนอะไรยิงเนื้อปะ เกาะผมไม่ลดเลย
คิดว่าน่าจะยิงแหละ
MPX
เกาะไม่ลดหมวกไม่ลดเลย
น่าจะกระสุนเนื้อ
ผ่ากันนะ
เอาเลยพี่
หวังว่ามันคงเพื่อนคงไม่เน็ตมา
กันให้
เนื้อร้อยร้อยพี่เชื่อผมดิเกาะผมลดไปแค่สองหน่วย
มีเสียงเดินมีเสียงเดินมีเสียงเดินครับ
เมนพี่เมนปิดประตูฝั่งนู้นไว้ก่อน ห้องนี้มันกันกระสุนพี่ไม่เป็นไร
ใช่กระจกใสๆยิงไม่ทะลุนะ
สุดเหลือ2แม็ก
อันนี้กระสุนอะไรอ่ะ
มีเสียงเดินมีเสียงเดินฝั่งทางโน้น
อืม
นอกห้องหรือในห้อง
นอกห้องนี้
พี่แมนเอาปืนไปเล่นดิ MPX อะ
เดี๋ยว
พอพี่พอจะบอก MPX มั่นใจเลยเช่นมันมายิงขาใช่
ขอฮิว
ยืน ยืนซ้อนกันยืนซ้อนกันน่ะอันตราย มันยิงไม่ได้ หมายถึงเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ใช้ลูกเจาะเนื้อ
ใช่ไหม
เจ็บชิบหาย
เจ็บ
เป๋าใหญ่
เก็บเลยพี่
ยานี่เต็มเลย
เอาเป๋าใหญ่เหรอ
ใช่
เป๋าใหญ่
เดี๋ยวผมขอยาบ้างนะ
โอเคโอเค
ยาผมหมด
โอ้โหกระสุนยิงเนื้อมันเต็มเลย
ลูกอะไร MPX ลูกดำเหรอใช่ดำดำใช่
ยิง
ดำดำ
ทำแผลเสร็จแล้ว มีอะไรให้จุ่มบ้าง
แต่ยากระสุน
ปืนมันอยู่กับพี่นะ MPX
เอาไปเลยพี่เอาไปเล่นเลยพี่ยิงได้
เอาเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยพี่เอาไปเลย
อามขาดยาอะไรมั้ง
ยาคิว
ยาฮิวเหรอ
อืม
อันนี้ ที่ปืน
ได้แล้วขอบคุณครับ
เดี๋ยวเหมือนมีเสียง
ตะแคบผมว่า
อืมเสียงเดิน
พี่ไม่ชัวร์ใช่ป่ะ
ฮะ
นี่ไหนมี
เออ
เหมือนห้องตรง แถวๆเนี้ย พี่เปิดนะ
เปิดเลยผมเล็งอยู่
อย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยเปิดแล้ว
พี่แมนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โผล่ไว้เดี๋ยวอ้อมนู้นฮะเหมือนเดิม
ผมมีเน็ตนะไม่มี เมื่อกี้พี่แมนดูทางซ้ายเห็นไหมไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เห็นผมบอกเปิดเปิดนะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดพี่เปิดเปิดเปิดระเบิดแง้มแล้ว
เปิดนะ
scav แคปเปล่าพี่แมนระวังประตูขวา อันนี้พี่ปิดหรือมันปิด
พี่
มีคีย์การ์ดคนละใบใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ผมพาไป
ลงข้างล่างเหรอ
ใช่ครับ